ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ หนูเล็กสุดภูมิใจ พาชมที่นาย่านคลอง 16 หนูเล็กพาชมที่นาจากน้ำพักน้ำแรงสำหรับหนูเล็กก่อนบ่ายที่ก้าวเข้าสู่วงการจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด จนทำให้ต่อมาหนูเล็กมีผลงานละครตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง แฝดนยะ ผมไม่อยากเป็นสายลับสะใภ้ไร้ศักดินา นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง ยายสั่งมาใหญ่และผู้ชายหลั่นล้าอีกด้วย และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของหนูเล็กก็จะเห็นได้ว่า นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว เธอยังหาเวลาว่างมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายเสื้อผ้า จนทำให้มีออเดอร์เข้ามารัวๆเลย เรียกว่าทั้งขยันทั้งเก่งจนแฟนๆต่างเข้ามาชื่นชมเธอกันเพียบเลย ล่าสุดหนูเล็กได้เดินทางไปยังคลอง 16 จังหวัดปทุมธานี เพื่อเดินทางไปดูนาข้าวที่กำลังออกรวงให้ผลผลิต พร้อมลงแคปชั่นว่ามาดูนาที่คลอง 16 อีก 10 วันข้าวจะตัดได้แล้วครับ ที่จะตัดและสีไปแจกพี่ๆน้องๆน่าจะไม่ได้กินแล้วเพราะช่วงนี้หน้าฝนตากไม่ได้ คงต้องตัดแล้วขายเลย พร้อมทั้งต่อมาหนูเล็กยังบอกอีกว่าอยากขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้หนูมาถึงวันนี้ ดีใจและภูมิใจมากที่ทำด้วยมือของตัวเองทั้งนั้น ดีใจที่เจอเรื่องราวทั้งดีและร้ายในวันที่เราอายุยังน้อย จึงทำให้เราผ่านพ้นมันได้เร็วมาก และชีวิตที่เหลือคือวินและความสุขที่แท้จริง หนูเล็กมีคติของตัวเอง อยากจะบอกต่อและแนะนำแนวทางการใช้ชีวิตในแบบของหนู ให้กับทุกคนที่อยากมีความสุขที่แท้จริงทำในสิ่งที่ชอบและถนัด มีเป้าหมายที่ชัดเจน ขยันอดทนจริงจัง สุดท้ายคือสำคัญที่สุด อย่าเป็นหนี้นานจะมีแค่ไหน เราก็คือคนรวยมาก เพราะเราไม่มีหนี้ทำไมดึกๆล่ะ ชอบคิดถึงตอนเราลำบากว่ะ ใครเป็นบ้างคะ น่าจะเป็นอาการคนเริ่มแก่ไหม ติดนิดๆเองนะมึง สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ 100%สารสกัดจากธรรมชาติ ขิงกระชายขาวน้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนานใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ add ไลน์ 0880930695 อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใดรอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ